เอาไอ้แม่ใส่ตัวนี้ก่อน นัดตัวไหนล่ะ
กุย
ตัวไหนนะ
เจ้ากุย
ครับ
เมื่อวานส่งของให้เขาหรือยัง
ส่งแล้วครับ
ส่งหรือยัง
ส่งแล้ว
เอออยู่ที่ไหนน้องที่ติดต่อมาอยู่ที่ไหน
ที่อยุธยา
อะไรนะ
อยุธยา
อยุธยาอ่า
ครับผม
อ่าส่งทางไหนเมื่อวาน
เจ เอ็น ที
เจ เอ็น ที
ครับผม เจ เอ็น ที
เออค่าส่งเท่าไหร่
สี่สิบเก้า
เก้าบาท
สี่สิบเก้าบาทนะครับเมื่อวาน เจ้ากุยนะครับส่งให้กับ น้องนะครับที่ทายปัญหานะครับถูกนะครับได้คาบูเอ็นโปรกับแป้น คอยดีนะครับส่งไปแล้วนะครับเมื่อวาน อยู่อยุธยาใช่ไหมกุ้ย
ครับผม
เออเอา เอาวันนี้เอาคันนี้ให้เสร็จเด้อ
ครับผม
ไหนนี่แหละกุ้ยฝาตรงเนี้ย
พี่ตาลแกทำนานเลย
ไม่นานหรอกทำบาปกัน
อืม
จะนานอะไร
มึงอย่ารีบ
เออ
มันไม่เสร็จเดี๋ยว
เอ็มเจอ เหมือนวันนั้นนะที่ทำวิบากนะ
เออเรื่องไม่รีบ
ยี่เจ็ดเอาวันนั้นเลยไปรีบแล้ว เข็ดยัง